คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็จะมาตามตัวเลขของเซียนสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาแอดก็นำเสนอไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตัวเลขของคุณพี่ก็เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าเลขวิ่งให้7กับ9นะคะ ตัวเลขก็เข้าวิ่งเข้าเลข7นะคะ แล้วก็ให้มา50ล่างนะคะ แต่ว่า50ออกบนเฉยเลยค่ะ ท่านผู้ชมโอ้ยเสียดายมากๆค่ะ งวดนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปฟัง ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มิว channel ค่ะ
ละออง channel นะคะพี่
ครับผมครับผม
ค่ะพอดีว่าจะตามสูตรของคุณพี่ต่อค่ะ เพราะว่างวดก่อนก็ให้50ล่างขึ้นบนเฉยเลยเนาะพี่เนาะ
ขึ้นบน
แล้วก็ได้เลขวิ่งด้วย
เลขวิ่งก็เข้าเลขบน7 เนาะ
เข้า เข้าเลขวิ่ง
ค่ะ คืองวดนี้คุณพี่คำนวณได้ยังคะ
คำนวณแล้วคำนวณแล้ว
อ๋อวิ่งเข้าเลข7ค่ะ
อ๋อ
ครับ เอางวดนี้
งวดนี้ขอเน้นๆนะคะพี่ <laughs> ค่ะวิ่งบนค่ะ
9กับ4
9กับ 4
9 กับ 4นะคะ
โอ้ก็ตรงกับเลขดังอีกแล้วค่ะคุณพี่
ครับ ฮะ
ตรงกับเลขดังอีกแล้วค่ะ
มีดังอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
ค่ะหลายๆเซียนก็ให้มาค่ะ94ค่ะ
อ๋อ
เห็น94 เนาะ
อ๋อ 94อันนี้มันมามัน สง
อ๋อมันมาตามสูตรเนาะพี่เนาะ
ก็มาตามสูตร
ค่ะก็สงสัยสูตรคล้ายๆกันค่ะ
ค่ะ <laughs>
สูตร
สูตรมาเหมือนกัน <coughs>
อันนี้9กับ4
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวิ่งตัวเดียวมันมี5มันมีสองสูตร
อืม อืม
อ๋อ
ถ้าวิ่งตัวเดียวมันมี5แต่อันนี้จะจับให้ จับคู่ให้4ครับ
เน้นเลข 4ใช่ไหมคะ
เน้น 4
เน้นเลขสี่
ครับ
อ๋อค่ะพี่
แอดวงกลมไว้แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วตัวจับคู่ค่ะพี่
946
อ๋อ 946
โอ้ตัวเดียวกันกับ สำนักอื่นๆเลยค่ะ
ใช่
946ค่ะ
มาแรงค่ะตัวนี้ค่ะ
645
645
645ค่ะ
ค่ะ
มีสองตัว
เรามีสอง
ที่
สามตัวสามตัวมีสองหางนะคะ
อ๋อค่ะ
ครับเอาสองหางก็พอวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
94946 645ค่ะ
ทีนี้สองตัวค่ะคุณพี่
สองตัว
ค่ะ
สองตัวให้สองตัวล่างมันออกบนเฉยเลย
ใช่ค่ะพี่
อย่างนี้ต้อง
เออ
วันนี้มีสองตัวสี่ชุดนะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนงวดที่แล้วล่าง
ค่ะ
ค่ะ
09
09
09ค่ะ
ค่ะ
19
19
19ค่ะ
โควิดเนาะ
00
00 ค่ะ
00โอ้ มาแปลกนะ00
10
10 ค่ะ
10 ค่ะ
ครับ
ต่อไปเป็นล่างเนาะ
อันนี้เป็นชุดล่าง
ค่ะวิ่งล่างค่ะตัวนี้
10
แป๊บนะคะเดี๋ยวแอด
วิ่งล่าง
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
9เหมือนเดิม
อ๋อวิ่งล่างก็เก้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ครับ ครับ
9ค่ะตัวเดียวนะพี่
ตัวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
รางวัลใหญ่6ตัวมี2 7มี2 7 2 6 1 4
อ๋อ
2 7 2 6 1 4
ค่ะ
รางวัลใหญ่นะ
อ๋อ
จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
วงไว้ไหมเขียน
คำนวณ6ตัว
ไว้ไหม
อ๋อ
มี2 7 2 6 1 4
ค่ะเดี๋ยวจดไว้เลยแอดมิว สอง สองเจ็ด
2 7
สอง
2
หก
6
หนึ่งสี่
1 4
แล้วก็อีกชุดหนึ่ง1 7 1 7 0 9
อ๋อค่ะ
คำนวณไว้2ชุด
อ๋อค่ะลองดูก็ได้เนาะพี่เนาะ
งวดแรก
1 7 1อะไรนะ
งวดแรกคำนวณไว้ 2ชุด 6 ตัว
ค่ะ
เมื่อกี้
รางวัลใหญ่
อะไรแล้วนะคะคุณพี่จดไม่ทันค่ะ
171
1 7 1
ค่ะ171แล้วอะไรต่อคะ
7 0 9
709
709
อ๋อ
อันนี้เป็นหวย รางวัลใหญ่ เผื่อว่าจะถูกรางวัล
อ๋อ รางวัล
คำนวณไว้6ตัวนะ6 ตัว
ราง รางวัลที่หนึ่งเนาะพี่เนาะ
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีก็จะ
อ๋อ
เป็นรางวัลเลขท้ายหรือว่า จาก
อ๋อ
รางวัลน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะง
อ๋อ
วดแรกคำนวณไว้2 ชุด
อ๋อ ค่ะ
อืมเหมือน
เอา
เลขล่างนะ
เหมือน
เหมือนตัวบนเลยบอกพี่
09ค่ะ
มันเหมือนกันไหมมันคงไม่เหมือนนะเลขล่างมี09 19 00 10
อ้าว
อ๋อ
สี่ตัว
อันนี้ไม่ใช่คุณพี่ให้ตัวบนบอกเมื่อกี้
เมื่อกี้บอกว่าให้ตัวบนนะคะ09 19 00 10ที่จับคู่
ค่ะเมื่อกี้
ล่างล่างล่างชุดล่าง
ให้ อ๋อ
อ๋อ ล่างบอก
ชุดล่างแต่ว่ามันไปออกบนในงวดที่แล้ว
อืม
อ๋อ
งวดที่แล้วไปออกบนแต่มันเป็นชุดล่างนะ
เราเขียนว่า ล่างทางนี้อ๋อ ค่ะ
ชุดเลขล่าง
อ๋อ
มันสลับกันยังไงไม่รู้
อืม
สลับกันเนาะ
รอบก่อนงวดก่อนก็ออก61ก็ชุดล่างนี่แหละชุดล่างมันเข้า5งวด
ค่ะ
อืม
เข้า3งวดล่าง3งวด
อ๋อ
แล้วก็2งวดมาเข้าบนไม่รู้
คือ
อ๋อ
มันสลับกันยังไง
มันจะสลับที่กันอยู่เนาะพี่
หรือมันจะ
สลับตำแหน่ง <laughs> จากบนไปอยู่ล่างจากล่างไปอยู่บน
ผิดตำแหน่งเลย ผิดตำแหน่งเลยต้องคำนวณใหม่นักคำนวณหวยอยู่
และ ค่ะแล้ว สอง คุณพี่คะแล้วสองตัวบนไม่มีบอกคุณพี่
อะไรนะ
สองตัวบนค่ะ
สองตัวบนก็มี45 46
อ๋อ
อืมอันนี้ขีดเลยเนาะ
ขีดเราขีดเลยตรงนั้น45กับ46
ครับ
ค่ะ
บน
มีสองชุดวันนี้ให้
สี่
อ๋อ
สองชุด
ค่ะ
ห้า สี่หกค่ะ หมดแล้วเนาะ
แล้ว เน้นตัวไหนเนาะคุณพี่
ก็ คิดว่า45สวยวันนี้
อ๋อ45สวยเนาะค่ะ
ล่างล่ะคะ
ล่างก็9กับ0
อ๋อ
เก้ากับศูนย์ศูนย์
อันนี้
9 กับ0คิดว่า
เก้า เก้า
9จะมา
อ๋อค่ะ
อยู่นะหรือจะมา
สามตัว
ก็ไปตามสูตรแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะพี่อ๋อ
เอาไปตามสูตรไม่รู้ว่าจะเข้าไม่เข้า
จ้ะ
ค่ะ
ไปตามสูตร
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่เนาะได้พิจารณาดูค่ะหลายที่หลายเซียนค่ะคุณพี่
ครับ ครับ
สำหรับ 9 946 เนาะ
อ๋อหลายที่หลายเสียงนะ
ใช่เลขวิ่งก็เข้า
ลองดูวันนี้ว่าจะเข้าหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ไปตามสูตรแล้วนะวิ่งตัวเดียวตัวเดียวนี่10ยังไม่หลุด
946นะดังมาก
อ๋อ
ลืมลบไป
ตัวเดียว 5
อ๋อวิ่งตัวเดียวห้าคือบนใช่ไหมคะ
บน
เอาแล้วคุณพี่ให้บอกเลขสี่ไม่ใช่บอกเมื่อกี้
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
ก็มันมีอยู่3ตัวไง
อ๋อ เราก็ใส่เลขห้า
เอา45
อ๋อ ค่ะ
กลายเป็น594เนาะเพราะว่าตอนแรกบอก
เอาสามตัวก็ได้
นั่นแหละประมาณนั้น
มีห้ามีเก้ามีสี่นะพี่
นั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เน้นห้าด้วยไงเน้นห้าด้วย
ห้าด้วย
ก็ ปกติห้านี่จะมาหลัก หน่วยไม่หลักหน่วยก็หลักหน่วยหลักสิบอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
เลขวิ่งตัวเดียวยังไม่มีไปเลขหลักร้อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าตัวนี้จะอยู่ประมาณหลักหน่วยหรือหลักสิบ
อ๋อ ห้าอยู่หลักหน่วยกับหลักสิบเนาะพี่
ก็กะว่าใส่หน่วยเลยเอา4 5เลย
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ก็ลองดูนะ
ค่ะ
เผื่อเข้า
ค่ะ
ค่ะพี่
เลขวิ่งส่วนมากจะไม่ผิดจะไม่หลุด
อ๋อส่วน
ยังไม่หลุด
ค่ะส่วนมากจะเข้าเลขวิ่งใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ครับ ครับ ส่วนมากเลขวิ่งจะไม่หลุด
ค่ะ
มันหลายมันกี่งวด เลขวิ่งนี้16งวด
อ๋อเข้ามาติด
อ๋อ 16
ตัวนี้
16 งวดแล้ว
16งวดยังไม่หลุดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวที่ว่านี้ห้านี้
อ๋อ
ตัวห้า
ฟันห้าตัวเดียวเนาะพี่เนาะ
แล้วก็สี่ ห้าสี่กับห้า
สี่กับ
มันมี
สี่กับห้า
ห้า
เก้า
สอง
สอง
มีสี่
ตัวเลย
ตัว
มีห้าตัวเด่นเลย
อ๋อ ค่ะ
สี่กับห้าตัวเด่น
ครับ
สำหรับเลขวิ่งนะคะ
ก็เอาหกเข้ามาเป็นหลักร้อยหลักร้อย
เอาหกกับเก้าเป็นหลักร้อย
หกกับห้าสลับกัน
ค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะคุณพี่
ก็ลอง ครับครับ ก็ถ้าเข้าก็ โทรมาก็จะบอก เพราะว่าคำนวณอยู่คำนวณทุกงวด
ค่ะ
ค่ะก็จะตามเรื่อยๆค่ะพี่
ค่ะ
ก็ยายที่บ้านยาย
แอดก็
พี่โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอให้โชคดีทุกคนทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะจากเซียนสุรินทร์นะคะ งวดประจำวันที่1กันยายนพ.ศ. 2564 นะคะ วิ่งบนมี9มี4มี5นะคะ วิ่งบนมี9มี4มี5นะคะ3ตัวจับคู่ได้มี9 4 6 6 4 5นะคะ9 4 6กับ6 4 5นะคะ2ตัวบนคือ4 6 6 4 4 5 5 4นะคะ วิ่งล่างคือ9ตัวเดียวนะคะวิ่งล่าง9ตัวเดียวนะคะจับคู่ได้มี 9009 19 1991 00 แล้วก็ 1001 นะคะ ตัวที่เน้นที่สุดของเลขล่างคือ 0990 นะคะ เน้นสุดๆของเลขล่างนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนเน้นสุดคือ 4554 นะคะ เลขวิ่งตัวบนจะมีเน้นสุดจะมี 4 กับ 5 นะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็วันนี้คุณพี่ก็ให้ตัวเลขมา 6 ตัว 2 หางนะคะ ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็คำนวณได้มาใหม่นะคะ ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็จะมี 272614 นะคะ 272614 นะคะ แล้วก็ 171709 นะคะ 171709 นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าจะมา 3 ตัวหน้าหรือว่า 3 ตัวท้ายก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel โชคดีไปกับสูตรของเซียนสุรินทร์นะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินติดกินตุดนี่